สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction Animation เรื่อง มหาศึกล้างพิภพ EP 111 จ้า ไปลุ้นกันต่อกับเหยี่ยวสายฟ้า
ใช่
นะครับผม
เดี่ยวเลย
จริงไปแต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ ให้เราด้วยนะครับ ฝาก Membership ด้วยนะได้ดูคลิปก่อนใครกันพิเศษมากมายรออยู่ใน Playlist Exclusive for Member จ้า และยังมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจเราด้วยนะครับ ขอบคุณ WeTV ด้วยครับผม ไปครับ
ตอนที่ 111
ระวัง
โอ้ยเป็นรอยเลย
ตายแล้ว
ฮะ
เหยี่ยวสายฟ้าสายฟ้า
สายฟ้าที่ห่ออยู่บนตัวมันมีแค่ในโลกสายฟ้า ระวังให้ดีนะ
เอากูดูแลพี่รองให้ดี เฮ้ย เฮ้ย ดีในชุดเกราะฉันกับพี่ใหญ่มีเกราะเสียไม่คุ้มกายไม่งั้นคงเหมือนพี่รอง เทียนั้นเหอขาดเกราะคุ้มกัน อันตรายแล้ว
สายฟ้ามันรุนแรงมาก
จริง
โอ้ ลากเข้าเขตแดน โอ้ย พลังมันแบบ เยอะอะ
การโจมตีรุนแรง แถมมีสายฟ้าคุ้มกายยากจะทำลาย
เฮ้ยเขาสะกดจิตมัน
ไว้ตัดขามัน
แต่มันดูแบบไม่ออก
เออ
แข็งแรงมาก
แย่แล้วแย่แล้วเหยี่ยวสายฟ้าเป็นสัตว์ที่ไร้กาจที่สุดในทุ่งนี้ พลังและการป้องกันเป็นดาวฤกษ์ระดับสูง มีความอดทนในการจับเหยื่อ ทันทีที่ล็อกเป้าหมายว่ากันว่าตามตอแยขึ้นชื่อหลายเดือนเลยล่ะ
เอากู
หลายเดือนเลยเหรอ
โจมตีด้วยพลังจิตเลย
ครับคุณพี่
ทำได้สวยอยากจะรู้ว่าได้เจ็บได้สักที ดูท่าทางแล้วสิ จะเล่นกับเราให้ได้
แต่มันตามราวีเราไม่เลิก
การโจมตีทางจิตเมื่อกี้เหนือความคาดหมาย เกรงว่าตอนนี้ มันคงระวังมากขึ้น
เป็นเหยี่ยวที่ไม่เหมือนเหยี่ยว
เพียงนิดเดียว มันจะฉวยโอกาสลงมือ
ไป ไปทางข้างหน้า
หลบได้ชั่วคราว
พี่รอง ใช้ยาอายุวัฒนะนี้ก่อน พรุ่งนี้ก็จะฟื้นเหมือนเดิม
อ๋อ
คืนนี้พวกนายจะต้องตั้งสติให้ดีอย่าให้เหยี่ยวสายฟ้าเข้ามา
ครับ
พี่ใหญ่ ผมคิดแผนดีๆได้อาจจะทำลายทางตันได้แต่ผมต้องเข้าไปฝึกที่โลกเสมือนจริง
ไปเถอะ พี่รองของนายฉันดูเอง
มันบินเฝ้าเลย
ว้าย ฮะ เฮ้ย หน่อย ฮะ เอ๊ะ
ฝึกพลังจิตเหรอ
จะฝึกตราวิญญาณเหรอ ฝึกเล่มที่สองด้วย
ถูกต้อง
หกแฉกหอคอยมายาสิงร่างตราวิญญาณ
ตั้งแต่ได้วิชา ที่อาจารย์ฮูเหยียนปอทิ้งไว้มา ฉันมีเวลาได้อ่านหมดแล้ว เนื้อหาข้อมูลในเล่มหนึ่งฉันเข้าใจหมดแล้วตอนนี้เริ่มฝึกเล่มที่สอง
ถ้าหากฉันจำไม่ผิด เล่มที่สองคือตราวิญญาณเส้นชีพจร
ตราวิญญาณเส้นชีพจรจะฝึกให้สำเร็จคืนนี้ในเมื่อเคล็ดวิชานี้เป็นการโจมตีทางจิตแล้วก็ แม้นกประหลาดก็คงคิดไม่ถึงว่าจะมีคนที่จะโจมตีทางจิตเพิ่มขึ้นในคืนเดียว
เออ
มันคาดไม่ถึงแน่
ไม่เลวไม่เลว ราวิญญาณเส้นชีพจรราวิญญาณเป็นเส้นชีพจรที่เจาะเข้าไปในจิตศัตรู และรบกวนคลื่นสมองพวกเขา
อืม
ต่อให้เป็นนักสู้ที่ระดับสูงเมื่อโดนเจาะเข้าไปแล้ว สมองก็จะหยุดนิ่งไปชั่วขณะ
อืม
ถึงจะชะงักไปชั่วขณะ ก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ
จริงสิ สัตว์ยักษ์เขาทองขึ้นเป็นดาวฤกษ์ระดับ9แล้ว เดี๋ยวก็จะเป็นระดับอวกาศ แต่ทว่าเป็นก้าวที่ยากที่สุดในการวิวัฒนาการระดับดาวฤกษ์
หน่วยยานนวดหลานซานจะมาถึงโลกเมื่อไหร่
หน่วยยานลั่วหลานซานนับถอยหลัง
เอออีกกี่วัน
อีก 2 ปี4เดือน 29 วัน
879 วันถึงโลก
ฉันต้องทำให้สัตว์ยักษ์เขาทองบรรลุระดับอวกาศในระหว่างนี้ ถึงจะมีโอกาสรอด สู้กับพวกเขาได้
ต้องพัฒนาหลายอย่างมากตอนนี้หลัวเฟิง ทั้งพลังจิตทั้งเขาทอง
นี่ไงมันมาละ
เออรั่วหลันซาน
ไปขาหลัวฝึกเสร็จแล้วเหรอ
ยังครับ
ศิษย์น้อง นายว่าบนโลกมียอดฝีมือระดับไหน ถึงกับทำให้กลุ่มของภูลาส่งข้อมูลกลับมาไม่ได้
ยานอวกาศเผ่าจักรวรรดิชาวโลกเรียกว่าซากอารยธรรมโบราณหมายเลขหนึ่งจอดอยู่ที่นั่นใครก็เอาไปไม่ได้ ต่อให้มียอดฝีมือก็คงไม่เก่งเท่าไหร่
ได้ยินว่าเจ้าของโลกที่ชื่อหลัวเฟิงไม่เพียงปฏิเสธเงิน100,000 ล้านเหรียญที่บรรพบุรุษขอซื้อโลก แต่ยังปะทะกับบรรพบุรุษที่จักรวาลเสมือนด้วย <laughs> ไม่เจียมตัวจริง
เมื่อไรเราจะถึงโลก
ๆประมาณ2 ปี 4 เดือน 26 วัน
งั้นฉันจะฝึกต่อ ถ้าไม่มีเรื่องด่วน ก็อย่ารบกวนฉัน
อืม
น่ากลัวมาก
เจ้าบ้านี่ ไม่นึกว่าพอฝึกเสร็จก็จะบรรลุระดับอวกาศขั้น8เหนือกว่าฉันไป2 ขั้น
ระดับสูงมาก
ตอนนี้ไม่เห็นผู้นำอย่างฉันอยู่ในสายตาแล้ว
มาก
ต่อไป จะยโสแค่ไหน
ตีกันเองเลย ไม่ยอมไปนะ ราวีมาก
เวลากำลังพอดี พี่รอง อาการพี่เป็นไงบ้าง
น่าจะดีขึ้น
จะเป็นปกติแล้ว
ดี ผมจะไปแก้แค้นให้พี่รอง เข้าใจหรือยัง
เข้าใจแล้ว
เราวิญญาณเส้นชีพจรขั้นที่หนึ่ง
โจมตี ทางจิต เปี้ยง
ว้าว
วาย งง
งงเลย
มงโลก
โอ้ยแต่มันก็ดูต้านอยู่นะ
เทียนเต๋อ เอากู ลงมือ
จัดการ วายโดนแล้ว ทำให้มันเจ็บได้อยู่นะมีเลือด เฮ้ย
เข้าท่าแฮะ
โอ้ย ยังไม่หายดี
การโจมตีทางจิตเป็นท่าใหม่ของน้องสาว
เจ้าสามนายก้าวหน้าเร็วมากพี่อย่างฉันจะล้าหลังไม่ได้ ไป รีบไปภูเขาสายฟ้าวายุร่างกายฉันฟื้นแล้วจะได้ยืดเส้นยืดสายสักหน่อย
ไปกันต่อ
ที่นี่คือ สถานที่อันตราย ที่สุดในโลกสายฟ้า ภูเขาสายฟ้าวายุ
หุบเขาสายฟ้าวายุเหรอ โห เหมือนมีพายุตลอดเวลา
ความเร็วลม ความหนาแน่นของอากาศ แรงดันลม
ขนาดลมรอบนอกยังแรงกว่าพายุเฮอริเคนระดับ18 3เท่า
โอ้
แรงดันลม 20,000 กว่าบาร์ทำให้ร่างฉีกเป็นชิ้นๆลมบริเวณแกนกลาง ระดับจักรวาลก็คงยากจะต้านทาน
ก่อนจะต้านกำลังลม มาดูว่าจะรับมือกับนักผจญภัยยังไง นี่คือผลของการตรวจจับ
เมืองมังกรเหนือ เขาสามขวาน สมาคมเมฆดำกองกำลังจักรพรรดิขุนเขามังกรดำ
โคตรเยอะ
คนเยอะใช่ไหม
หุบเขาสายฟ้ามี5องค์กรของขุนเขามังกรดำเป็นสมาชิก พวกเขาร่วมกันทำงานในพื้นที่อันตราย โจมตีคนที่มา
กองทัพจักรวรรดิมีที่มายังไงกันแน่ เหล่าสมาชิกถึงเหนือกว่าองค์กรอื่นๆ
พวกเขาแกร่งที่สุดในจักรวรรดิ ศักยภาพสูงกว่าหอร้อยพยัคฆ์และองค์กรอื่นๆขั้นหนึ่ง โดยเฉพาะกองทัพจักรพรรดิ ซึ่งมีจักรวรรดิหนุนหลัง
รู้จักชุด ใช่คนของจักรวรรดิไหม
ใช่ พวกนี้ชอบวางอำนาจและกีดกันคนนอก ก็อย่างเช่น องค์หญิงเก้าคนนั้นไง อย่าไปยุ่งกับพวกเขาจะดีกว่า
เขาน่าจะเรียกหัวหน้ามาแล้ว
เออ
อ๋อเท่นะ
ไปเร็ว
ลมแบบรุนแรง
จริง
ต้องเลือกเส้นทางที่จะ
พายุน่ากลัวมาก
ไปภูเขาสายฟ้าที่ปลอดภัย อ๋อ นั่นเสียงลมหวีดหวิว เหมือนจะเป็นเสียงลมที่ไหลผ่านช่องแคบ หรือจะเป็นถ้ำ ถ้าเราใช้ช่องนี้เข้าสู่ตัวภูเขา
อุ้ย
ก็น่าจะไร้ร่องรอย ตามผมมา
ทะลุเข้าช่อง
หินแร่เขาวายุเป็นของสำคัญที่จะทำให้ผ่านการทดสอบหาได้จากที่นี่เท่านั้น ดังนั้นที่นี่จึงกลายเป็นพื้นที่แย่งชิง
อืม
กองกำลังของจักรวรรดิขุนเขามังกรดำจำนวนคนเยอะก็เลยได้เปรียบ เขาสามขวานสมาคมเมฆดำเมืองมังกรเหนือและหอร้อยพยัคฆ์สี่องค์กรนี้มีเขตแดนแยกห่างออกไปยากที่จะร่วมกันได้ส่วนนักผจญภัยไร้สังกัดยิ่งอยู่ในอันตรายที่สุด
รายชื่อนักผจญภัย หลัวเฟิง
หลัวเฟิง เรื่องนี้นายจะจัดการยังไง
มันจับตามอง
ในเมื่อเขามีจักรวรรดิหนุนหลัง ส่วนเจ้าสามก็เป็นชาวจักรวรรดิก็ไม่เห็นต้องยอมนี่นา
พวกนั้นไม่ได้ใหญ่คับฟ้า ถ้าเราเข้าร่วมกับเขาสามขวาน หอร้อยพยัคฆ์เมืองมังกรเหนือหรือสมาคมเมฆดำเมืองใดเมืองหนึ่ง ต่อให้เกิดการปะทะก็จะหยิกเล็บเจ็บเนื้อ
หอร้อยพยัคฆ์เคยขัดแย้งกับเรา และอยู่ในสังกัดนั่วหลันซาน ด้วยจุดยืนของเราร่วมมือกันยาก
เมื่อหลานสายอีกแล้ว
และจากข้อมูลที่มี องค์กรอื่นก็มีเงื่อนไขเช่นกันต้องมีสมาชิกภายในและภาย
จริงสิ อูเคอร์กับไกอาที่รู้จักกันคราวก่อนเคยพูดให้ฟัง ว่าสังกัดอยู่ในเมืองมังกรเหนือ
หูเคอร์เบรไกอาโมโร เรากำลังขาดคนพอดี ฉันกับไกอายินดีต้อนรับ ยังต้องทำตามขั้นตอนแต่ทำด้วยกันก่อนก็ได้
เทือกเขาทางตอนเหนือของหุบเขาเกิดพายุบ่อยๆ หินแร่วายุตกลงมาไม่มาก และที่นี่ยังมีกลุ่มอื่นมาตั้งฐานอยู่ เราไปสมทบกันที่นี่ได้ มาช่วยกันรวบรวมหินแร่
สองกลุ่มจับมือกันจะมีความปลอดภัยและรวบรวมได้มากยิ่งขึ้น แผนนี้ใช้ได้
แต่ว่า พวกเราอยู่ห่างกันมาก หากสมทบกัน นอกจากต้องเลี่ยงคนอื่น ยังต้องเจอกับสายฟ้าพายุด้วย
ตราวิญญาณเส้นชีพจร วิชาลับประเภทโจมตีจิตวิญญาณ เมื่อใช้จะคล้ายกระบี่โจมตีจิตของศัตรูทำให้ปวดหัว หุบเขาสายฟ้าวายุ พื้นที่ใจกลางโลกสายฟ้า เป็นจุดอันตรายที่สุด คำถามดาวฤกษ์ในยุคแรกแตกต่างจากปัจจุบันยังไง คำตอบดาวฤกษ์ในยุคแรกเรียบง่าย ซึ่งมีแค่ไฮโดรเจนกับฮีเลียม และมวลใหญ่มาก
อืม
สำแล้ว เลิศมาก อย่างน้อยเราก็ได้พัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งจากการไปฝึกฝน เพราะว่า
ใช่
ต้องต่อสู้กับอีเหยี่ยวสายฟ้าไง
เหยี่ยวสายฟ้า
ซึ่งมันก็ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาทุกคนแล้วก็คือพอตอนนี้กำจัดเหยี่ยวสายฟ้าไปได้แล้วอะการเข้าไปที่หุบ
ภูเขาพายุสักอย่าง
พายุสายฟ้าสายฟ้าพายุอะไรสักอย่างอะทุกคน มันก็ดูยากอีกแล้ว
จริง
ยากมากๆด้วย
เพราะว่ามันดูรุนแรง แล้วมันก็ด้วยศักยภาพของพลังของมันอะมันเหนือชั้นกว่าเรา
คือศักยภาพของสถานที่ก็หนึ่ง แล้วก็อีกคนกลุ่มคนที่
กำลังจะเข้า
มาที่แห่งนี้อีก
จริง แล้วเหมือนตอนนี้ทุกคนจับจ้องเพราะว่าอีฝั่งศัตรูเราก็รู้แล้วอะล่ะว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างบนโลก
กองทัพทรัพยากรอะไร
กองทัพของมันที่ส่งไปแล้วไม่ได้ติดต่อกลับมาเกิดอะไรขึ้นนู่นนี่นั่น แล้วมันก็กำลังจะเดินทางมาแม้ว่าจะเป็นระยะเวลา 2 ปีกว่าๆแต่การพัฒนาของมันอะก็ก้าวกระโดดไม่แพ้กับเรา คือเราพัฒนาไปเท่าไหร่
เขาก็พัฒนา
มันก็พัฒนาไปเท่านั้น และเผลอๆมากกว่าเราเพราะว่า
ระดับ
ขั้นเขาสูงกว่า จริง แต่มันก็มีกลิ่นที่เห็นว่ามันเริ่มมีความบาดหมางกันในกลุ่มของมันที่แบบว่า
เริ่มสงสัยกันเองแล้วว่าแบบมึงข้ามไปล้ำกว่ากูแล้วเนี่ย
มึงจะเคารพ ไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
จริง
ก็ขอให้มันทะเลาะกันแล้วมันก็หักหลังกันเอง จริงแล้วก็ตีกันเองก่อนค่ะไม่ต้องมาตีกับพวกกูค่ะ
จริงค่ะ
เออ
นี่คือดูแล้วก็ลุ้นลุ้นเหนื่อยนะ คือรู้สึกว่าหลัวเฟิงยังต้องเจออะไรอีกเยอะมาก
จริง
แต่ว่าตอนนี้ก็คืออย่างน้อยๆก็มีสองคนที่แบบ
พี่พศกับพี่ผู้ชายคนนั้น
อยากจะช่วยเราอะไรอย่างเงี้ย
อย่างน้อยอ่ะเราก็มีพันธมิตรที่เพิ่มมากขึ้น และพันธมิตรที่เพิ่มมาในแต่ละครั้งก็จะเป็นคนที่เก่งๆทั้งนั้น
จริงเขาก็ให้คำแนะนำแหละเนาะว่าเราควรจะทำอะไรยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยก็นะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าใน EP หน้าหลัวเฟิงจะ
เป็นยังไง
ยังไงแต่ว่าน่าจะต้องไปเก็บแร่อะไรนั่นกันก่อนที่มันร่วงหล่นลงมานะ
จริงต้องได้เอามาเพื่อพัฒนาทีมของเรา
จริง
นะทุกคนก็ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะกำลังเข้มข้นเลย วันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย